สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของบุคลิกภาพกุญแจแห่งความสำเร็จกันนะคะ บุคลิกภาพที่ดีค่ะ จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะคะ จริงๆแล้วบุคลิกภาพของเราค่ะก็คือเอกลักษณ์นะคะที่ทำให้เราหรือทำให้คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บุคลิกภาพก็จะแบ่งเป็น2อย่างนะคะ ก็คือบุคลิกภาพภายนอก บุคลิกภาพภายนอกก็คือที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแบบเด่นชัดเลยก็คือรูปร่างหน้าตานะคะ การแต่งกายแล้วก็กิริยามารยาทนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นบุคลิกภาพภายในล่ะค่ะ บุคลิกภาพภายในเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ แต่เราสามารถคาดเดาได้ค่ะ คาดเดาได้จากอะไรคะ ก็คาดเดาได้จากหนึ่งนะคะ นิสัยสติปัญญานะคะ ในรวมถึงความถนัดนะคะ ค่านิยมต่างๆนะคะ เราสามารถคาดเดาได้นะคะ แต่ว่าการที่มีบุคลิกภาพที่ดีมีความสำคัญมากๆ เพราะบุคลิกภาพคือ first impression หรือความประทับใจแรกถูกตัดสินจากบุคลิกภาพภายนอก 90 วินาทีแรกเลยนะคะ 90 วินาทีแรกค่ะ เราจะถูกตัดสินจากสายตา เขาเห็นเราแบบไหนครั้งแรกเขาจำเราแบบนั้น ฉะนั้นบุคลิกภาพสามารถสร้างได้นะคะ เพราะว่าความรู้ความสามารถจะนำพาเราไปถึงจุดที่สุดยอดค่ะ แต่บุคลิกภาพเป็นสิ่งเดียวนะคะ ที่จะทำให้เราไม่ตกลงมา ฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จเรามาเริ่มสร้างบุคลิกภาพที่ดีค่ะ ความสำเร็จของมืออาชีพเขาบอกว่ามาจากความรู้ 20% นะคะ ประสบการณ์อีก 21% ค่ะ และจากบุคลิกภาพอีก 59% รวมกันเป็น 100% แต่ความรู้และประสบการณ์เราไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เรามองเห็นได้ก็คือบุคลิกภาพ วันนี้คุณพร้อมหรือยัง?